เขาไม่ยากหรอกเลี้ยว
หักพวงไรหักสิแม่
เลี้ยวไปเสือ
หักหักพวงไรอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม สำหรับเช้านี้ก็ อ่า ดูใส่หลายวันเนี่ยตัวน้อยอ่ะ ตัวน้อยอ่ะพี่น้อง ตัวน้อยใส่หลายอ่ะ ดูครับล้อหน้าแถเลยนะครับ ไอ้ เนี่ยดูดู เป็นระเบิดพอดอกยางอ่ะอันนี้เขาเรียกเค้กดอกยางครับเค้กดอกยาง
วันนี้ผมใส่มาสี่สิบลูก
ซีไซซีทีมโลกกูละ
ถ้าคันอื่นมาขึ้นเขาไม่ได้
อ่า เอาไม่ยังไง นะครับเอาจะฟาดกันตะเลตะเลมา ครับนี่ครับ ก็วันนี้นะครับมาตกค้างด้วยกันนะครับหลายคันตอนนี้จะเป็นสามหกศูนย์ครับรถเสียเดียดครับผมแก้วครับผมเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย นี่ครับ อันนี้จะเป็นค่ายพี่น้องกันนะครับมีหลายคันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ มีหลายคันครับ นี่รถเสียเดช ครับผมนี่ มาทำกันเบิดเลยนะครับตอนนี้ ถ้าในท่าเรือนะครับในท่าเรือมีแต่ รถกาฬสินธุ์นะครับรถกาฬสินธุ์กับรถสารคาม นะครับของ บ้านสาราช นะครับเนี่ย บอลลูว่ามือมือเป็นเปลี่ยนหม่องลงไงเนาะ <laughs> นี่ครับฝั่งนี้ก็ใช่ครับผม ฝั่งนี้ก็ใช่ฝั่งนี้ก็ใช่ครับผม รุ่นตาจอยอะตาจอย นี่ก็ใช่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้ามาโอ้ฝั่งนี้จอดหลายเลยครับคุณ ฝั่งนี้จอดกันเยอะเลยนะครับเดี๋ยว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  ฝั่งนี้ก็นุ่นคันหนึ่งครับผมก็เพิ่งมาจากอาบน้ำนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าคันนะครับแต่จอดอยู่ฝั่งนี้ถ้าเห็น อยู่ข้างคันนี้สองคันนะครับ ห้าหกแต่จ่อยนะครับ เจ็ดแปดนะครับเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่คันสิบห้าคัน นะครับ <laughs> ตาตีครับ ของผมได้คิวที่สองนะครับท่านผู้ชมดีดีแล้วที่ข่อยเฝ้าเข้ามา นี่ครับใช่หมดเลย อ๋อไงใส่ใส่อย่างมาท่านน่ะคือว่าอยู่ได้ลงในมือน่ะ
กับผู้มากันแล้ว
แป้งแถ
เป็นสมเด็จแล้ว
<laughs> เกี่ยวกันกับเปื่อยน่ะ เกี่ยวกันกับแป้งเปื่อยว่าเกี่ยวเด้อคนละอย่างเนาะ
จักเลี้ยวเหรอ
ได้ลงอยู่ดอก
เขายันไปลงเหรอ
ให้ชันใส่มาใส่ครับ เปื่อยกันบ่โอ้ นี่ครับฮีโน่วิกเตอร์ของตาชัน นี่รถเราเองนี่ครับนี่ ขับเองครับ ใส่มาด้วยกัน นี่รถเสี่ยปลั๊กครับ ใส่น้ำเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวอย่าพาเบิ้งรอบๆ ฮีโน่วิกเตอร์นะครับท่านผู้ชม เครื่องใหม่ๆเลยครับ รถใหม่เนาะเห็นไหมยาย รถใหม่กับไม่ธรรมดาแหละมั้งครับ ติดฝนบ่ครับ โอ้แหลนพาฝนเลยไงชานเราเสียรถดีขึ้นยังไงเด้อ อย่างน้อยก็ล่างไงชานนะเปลี่ยนมาได้รถอ่ะ ดูหางครับนี่แหละครับรุ่นที่ผมอยากได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะสอนเรา ว่าเราไปออกจังไดแบบเดนะครับ ยังเดิมๆนะครับปกติอ่าคนนี้นะครับตาชาญคนนี้เป็นคนที่ดูแลรถเสี่ยลีโอคันแรกคนแรกเลยนะครับ รถคันของเสี่ยลีโอนะเห็นไหมนี่แหละตาคนนี้แหละ เช็ดถูอยู่ตลอดนะครับ เช็ดถูอยู่ตลอด อ่า เสี่ยลีโอมาดูแลตัวกับเสี่ยลีโอก็ดูแลแบบ อ่ากะ กะเกี้ยงด้วยกันนะครับกะเสี่ยลีโอกัน ดูแลได้สะอาดสะอาดด้วยกัน ตัวนี้จะเป็นพ่วงครับ นี่เป็นรถพ่วงนะครับ รถพ่วงแต่ก่อนอันนี้ก็จะเป็น รถคอกนะครับ เป็นรถคอกของรถอ่า ร่วมการเกษตรนะครับเป็นรถคอก แล้วเขาเจ้ามาเลาะเลาะออกเป็นรถเปียไปเลย นะครับสุดยอด มันใส่ยังได้น้ำหนักมาท่านเบิ้งเบิ้ง เอฟ ซี บุญ ได้จ่อย มึงจักว่าเฮาน้ำไทยแล่นหนีซื่อๆนี่เดียวนี่ นี่ครับยอดขุนพลเมืองกาฬสินธุ์ครับก็หลายคัน นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาตาจอยก่อน ไปจอดใส่ผัว <laughs> ว่าเห็นเด้ออยู่ไกลเวิร์ด ไปลัดทางนี่ลัดทางนี่ เดี๋ยวพาไปเล่นกับตาจ่อยครับ โอ้ยอาบน้ำมาว่างันยางไปยางมาเหี้ยแตกอีกแล้ว
อ๋อกล้วยธรรมดาที่แม่ต้มเนี่ยมันก็จะมีอันแม่น้ำไหม
<laughs>
กล้วยธรรมดาเปลือกต้มเนี่ยกล้วย
แดงกินเสีย แดงกินข้าวเสียเออแก้ว กินข้าวครับ
ตั้มตั้มตั้มอาบน้ำเนี่ย
ไปยัง
ของฉี่ไหม ปวดฉี่แล้วกูอาบน้ำเราทำไมยังไม่โกงอยู่ไหม
วันนี้ห้องทางบุญเลย
น้ำจุกเลี้ยงจุกเลี้ยงมึงซักว่าคนแม่เมื่อไหร่เนี่ย
เป็นคนวัน
ฉี่ชักกูแล้วเว้ย
ว่ามีไผดอกทางเขานี่แหละ
เราเนี่ยนะ ตักน้ำสิ
แต่ถ้ามีแต่รถกาฬสินธุ์มาอยู่นี่นะ <laughs> มีรถผู้ไหนนี่ล่ะ ได้จ่อยครับไปเน่าอยู่ไหนมาครับ ไปเน่ามาได้ใส่
สวัสดีครับ ชาว เอฟ ซี
ไปเน่าอยู่ไหนมา
สวัสดีครับ
ไปเน่าอยู่ไหนมา ไปเน่าอยู่คือเดี๋ยวสิบเอ็ดไรเดียวกันอ่ะ
เป็นเนาอยู่ที่สิบเอ็ดไร่
แปลงเขาไว้เขาเสีย
นึกว่าเข้าได้ตีห้า เข้ามาประตูปิดเลยครับ
เซ็งเลยนะ
เซ็งเลย
ได้คิวได้มาเนี่ย เดี๋ยวบอกว่าหอเขามาหันเด้อ
เฮ้ย
ไปนับเอารถ
ต่อ มักนี่
ตอนตอนน้องเยตอนไอ้ตั้มบ่
เอ่อต่อ ต่อเขาอีกสองขั้นรถสมบัติ
ผู้ใด
เบอร์เจ็ดกับเบอร์ห้า
โอ้ยท่านได้มาเพิ่นท่านมา
เพิ่น
ท่านท่านได้เข้ามาดินี่
เพิ่นไปเอาบุญอยู่
โอ
แต่ว่าพ่อใหญ่บ่ได้เอา
้
พ่อใหญ่มาเอาบุญอยู่
บ่ บ่บ่บ่ได้บ่ได้การ์ดเนาะบ่ได้บ่ได้บัตรเชิญ
ที่ บ่
บ่ได้บัตรเชิญเลยบ่ไป
บ่ไป เลยมา น้องแค่ บุญกฐินหน่อย
อืมมา ได้บัตรเชิญอยู่พี่
อ่ะ
โอ้ใครอยู่ซั่นน่ะโอ้บ่น้อยดอกไงอยู่
ไม่ยังอีก
งานการดี
เน่าคัก
เอาในการชีวิตยอดเราเขาเปิดสักราชตั้งให้อีกทีเดียวเดียว แต่กูลั่งแต่กูลั่ง ชิวแรก
<laughs>
ชิวแรกไม่ต้องสงสัยไม่ต้อง
เอาคือจัง
ตวน ชิวแรกเขา
ขั้นเดียวดูๆไปเบิ่งตั๋วใหม่ไปเบิ่งตั๋วใหม่บ่แม่นลาดกระบังบ่
โดโดเหรอ
เออ
แต่กูลั่งมาลงนี่แหละนี่ชิวแรกเขาดิ
กดลังกดหยัง
สามสิบแปด
ตอนนี้รถเริ่มเข้ามากันแล้วนะครับเพราะว่ามันจะมันสี่โมงแล้วครับเขาเจ้าก็เปิดเข้ามาแล้ว
เราก็
เป็นเขาครับผม ฟังนี่เห็นยังกันเนี่ย มูนุยปุ้ย โอ้ยได้อาบน้ำไหมอีกอยู่นะ เดินเดินหน้ารถไปอีกก้อนข้างหลังมันบ่อยนั่น ข้างหลังมันบ่อยวิดแดดไหมท่านผู้ชม นั่นนะ เพราะว่าเขาต้องนอนอาศัยตู้บางตู้พอดี เอ๊บ อุ่นอ่ะ ไอ้ไม่ได้ซื้อเขาเลย
ความซื้อเข่าใช่ไหม
แม่มันเนี่ยถอด
อุ้ยกับบ่มึงเนาะมื่นตากับบ่มื่น ก็ยังบอกว่าเสียบเข่าอยู่
เออช็อตเลยพี่น้อง จะเสียบค่าตัวเนี้ยมาสตาร์ทเลย เผลอๆฟิวตัวนั้นเนี่ยใหม่แล้ว ใส่ฟิวสิบแอมป์หนึ่งเนาะมันเป็นฟิวไฟจอดเนาะ
ของมันหัวก็บีบว่างหันก็เลยบ่กล้าถอดออก
โอ้ ตายตายตายเปิดคำที่เบาเลยป่ะเนี่ยพี่น้องเลย ตายแล้ว ไฟช็อต <laughs> ไฟช็อตไฟช็อต นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปถามไอ้ชันไอ้ชัน ไอ้ชันขับคันของไอ้หมอลิโอเนี่ยไอ้ชันขับคันแรกคนแรกเลยวะ คันของหมอลิโอของคุณสกุลนะ แม่นวะขับมือแรกเลยวะ นี่นี่นี่ครับ อันนี้รถอันนี้เอาออกอยู่อู่ใดเนี่ยไอ้ชันนะอยู่อยู่อยู่จังหวัดใดนะ
สาม
ออกอยู่สาขามเด้อ
ในห้องบ่
เออเนี่ยออกอยู่สาขามครับท่านผู้ชม แต่ชันนะครับแต่ชัน <laughs> เด็กเที่ยวเราเดียนนะ
เฮ้ยคนละสองเกี่ยวนี่
อืม โอ้นอนอูแล้วสบายละ ขับเองนะครับ รถนี้ชันเอง เออ ผมมีผู้ใดมีแต่แค่คู่เอ้ยนี่เลย มีแต่เปื่อยเลย เออ เมื่อคืนนี่มาเขาเจ้ามาคอรถอันว่าเขามาลักหมอแบดเด้อว่าซั่น เขาเขาบอกไว้นะ อย่ามากวนซื่อนี่แหละรอพอ <laughs> เขาลักหมอแบดเด้อมันเข้ามาแล้วโจรน่ะว่าซั่น เขานำหาบ่เห็นที่เราขึ้นน่ะ ไปรีอยู่ตู้ไหนบุแล้ว นนครับมาอีกแล้วครับผม เริ่มลังกันเข้ามาแล้ว นี่สมบัติทีมครับรถจะต่อมนะครับ หาวงจอดหาวงจอดเลย มือแรงนี่มวนกรุ๊ปแท้ นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ